เหตุให้สำเร็จตามปรารถนา นัยยะที่หนึ่ง คหบดีธรรมสี่ประการนี้น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือ ขอโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยทางธรรม นี้เป็นธรรมประการที่หนึ่งอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้วขอยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยญาติและมิตรสหาย นี้เป็นธรรมประการที่สองอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้วได้ยศพร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว ขอเราจงเป็นอยู่นานจงรักษาอายุให้ยั่งยืน นี้เป็นธรรมประการที่สามอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศพร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว เป็นอยู่นานรักษาอายุให้ยั่งยืนแล้ว เมื่อตายแล้วขอเราจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นธรรมประการที่สี่อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก คหบดีธรรมสี่ประการนี้แลน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก คหบดีธรรมสี่ประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการอันน่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือหนึ่งศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา สอง ศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีล สาม จาคะสัมปทาความถึงพร้อมด้วยการบริจาค สี่ ปัญญาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยปัญญา คหบดีก็ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้มีศรัทธาเชื่อปัญญาตรัสรู้ของตถาคต ว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ คหบดีนี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทา คหบดีก็ศีลสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่าศีลสัมปทา คหบดีก็จาคะสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน นี้เรียกว่าจาคะสัมปทา คหบดีก็ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า บุคคลมีใจอันความโลภอย่างแรงกล้าคืออภิชฌาครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำและละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศและความสุข บุคคลมีใจอันพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกกุจจะ อันวิจิกิจฉาครอบงำแล้วย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำและละเลยกิจที่ควรทำเสียย่อมเสื่อมจากยศและความสุข คหบดีอริยสาวกนั้นแลรู้ว่า อภิชฌาวิสมะโลภะ คือความโลภอย่างแรงกล้าเป็นอุปกิเลส โทษเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต ย่อมละอภิชฌาวิสมะโลภะ อันเป็นอุปกิเลสแห่งจิตเสียได้ รู้ว่าพยาบาท ถีนมิทธะ คือความหดหู่ซึมเศร้า อุทธัจจะกุกกุจจะ คือความฟุ้งซ่านรำคาญ วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยเป็นอุปกิเลสแห่งจิต ย่อมละเสียซึ่งสิ่งที่เป็นอุปกิเลสแห่งจิตเหล่านั้น คหบดีเมื่อใดอริยสาวกรู้ว่า อภิชฌาวิสมะโลภะเป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้ว เมื่อนั้นย่อมละเสียได้ เมื่อใดอริยสาวกรู้ว่าพยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ วิจิกิจฉาเป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้ว เมื่อนั้นย่อมละสิ่งเหล่านั้นเสียได้ อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น เป็นผู้เห็นทางเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญานี้เรียกว่าปัญญาสัมปทา คหบดี ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นไป เพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก